La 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 la. La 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 la.
เราว่าวันนี้บรรยากาศก็ดีนะ งั้นเรามาเล่าเรื่องผีกันเถอะ มาฟังเรื่องของเราก่อนดีกว่า เรื่องของเราน่ากลัวนะ เรื่องผีแม่นาค ผีแม่นาคเป็นผีสาวที่ตายทั้งกลม จะชอบยืนรอสามีที่ชื่อมาก อยู่ท่าน้ำทุกวัน วันนั้นเผอิญว่าเราขี่รถไปส่งของให้แม่ เราเห็นเหมือนกับผีแม่นาคนั่งอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่มันน่ากลัวมากๆเลยนะ
โห ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ ของเราน่ากลัวกว่าอีก เป็นเรื่องของผีปอบ ผีปอบเล่ากันว่า เป็นคนที่เล่นไสยศาสตร์ วิชาอาคมแล้วกลับเข้าหาตัวเองกลายเป็นผีปอบ วันนั้นเราวิ่งเล่นกับเพื่อน เราคิดว่าต้องใช่แน่ๆเลย มันวิ่งตามเรามา เราวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต มันสยองมากๆจริงๆนะ เฮ้ย พูดแล้วขนลุก
เรื่องของแกถือว่าจิ๊บจ๊อย เรื่องของเราอ่ะบอกได้เลยว่าน่ากลัวสุดๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีตานี ผีตานีเป็นผีสาวสวยที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วย วันนั้นน่ะเราขี่รถผ่าน เจอจังๆ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ พอวันที่สองเราขี่รถผ่านสถานที่เดิม เวลาเดิม คราวนี้นะ เจอจังๆเลย เราตัดสินใจทิ้งรถแล้วก็วิ่ง วิ่งยังไงก็วิ่งหนีไม่พ้น มันน่ากลัวที่สุดเลยอะพูดแล้วยังขนลุกไม่หายเลย
ผีตานีหรือจะสู้ผีนางตะเคียน ผีนางตะเคียนเป็นผีตามพื้นบ้านของไทย เขาเป็นผู้หญิงจำพวกรุกขเทวดา สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน แม่ฉันเล่าว่าท้ายหมู่บ้านมีต้นตะเคียนใหญ่อยู่ คนในหมู่บ้านต่างเชื่อว่ามีผีนางตะเคียนอาศัยอยู่ในต้นไม้ วันดีคืนดีผู้คนผ่านไปผ่านมาเจอผีนางตะเคียนออกมารำ ต่างก็ผวากันเลยทีเดียว ฉันคิดว่ามันน่ากลัวที่สุดเลยนะ
พอพอพอ มุกเรื่องของเธออะชิดซ้ายไปเลย มาฟังเรื่องของเรา ผีกระสือ ยายเราอ่ะเคยเล่าให้ฟังว่าหมู่บ้านนี้มีหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเขาลือกันว่าเป็นผีตอนกลางวัน เขาจะใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านปกติเลยนะ พอตกกลางคืน เขาจะออกล่า โดยไปเฉพาะสวนหัว แล้วก็ตับไตไส้พุง มีแสงไฟกระพริบกระพริบ หมู่บ้านนี้ก็คุ้นอยู่นะ หรือว่าจะเป็นหมู่บ้านของเรา